อี พี ห้า ไม่ปล่อยพี่ฉลามไม่ได้ทำผิดพี่ฉลามช่วยตูนจากพวกเด็กเกเรเด็กไม่ดีแกล้งตูนหยิกแก้มตูนเด็กหญิงสะอึกสะอื้นบอกแทบไม่เป็นคำนางสายพินได้ยินเช่นนั้นก็ใจอ่อนลงเอาละนะไม่ตีฉลามแล้วคุณหนูหยุดร้องให้นะคะการ์ตูนได้ยินดังนั้นจึงรีบพยักหน้ารับยอมให้แม่สายพินของเธอดึงตัวเข้าไปเช็ดน้ำมูกน้ำตาให้ นับตั้งแต่วันนั้นฉลามก็เปรียบเหมือนองครักษ์ที่คอยปกป้องการ์ตูนจนกระทั่งวันนี้เขาก็ยังทำเช่นนั้นสม่ำเสมอไม่เปลี่ยนแปลงเรียบร้อยแล้วฉลามหยัดตัวขึ้นเต็มสูงเมื่อพันผ้าที่ข้อเท้าของหญิงสาวเสร็จแล้วเดี๋ยวการ์ตูนนั่งรอพี่ตรงนี้นะพี่จะไปขับรถมารับ ค่ะพี่ฉลามหญิงสาวตอบรับเสียงอ่อนหวานพร้อมกับรอยยิ้มพริ้มพราวกว่าที่เคยเป็นรอยยิ้มของเธอทำให้หัวใจของชายหนุ่มไหวสถานขึ้นมาจนต้องรีบเดินไปที่รถเพื่อซ่อนความรู้สึกของตนเอาไว้ณบ้านหลังใหญ่การ์ตูนนั่งอยู่ในห้องนอนกำลังรวบรวมความกล้าเพื่อดำเนินการตามแผนการขั้นต่อไป วันนี้พ่อของเธอไปตรวจงานต่างจังหวัดกว่าจะกลับก็อีก สองถึงสาม วันดังนั้นเธอจึงแกล้งทำเป็นเจ็บข้อเท้าอยู่แล้วขออนุญาตแม่พินให้พี่ฉลามขึ้นมาพักที่บ้านหลังใหญ่เป็นเพื่อนเธอหญิงสาวเดินวงเวียนอยู่ในห้องนอนสองสามรอบพร้อมกับพึมพำออกมาว่าเอาไงดี เอาไงดี ถ้าทำตามแผนที่ยายนาบอกจะได้ผลจริงๆเหรอการ์ตูนเม้มริมฝีปากเข้าหากันมือกำเข้าแล้วคลายออกก่อนที่เธอจะโพล่งออกมาว่าเอาวะเป็นไงเป็นกันสู้ตายจากนั้นหญิงสาวก็วิ่งไปที่กระจกหวีผมฉีดน้ำหอมเพิ่มกลิ่นเย้ายวนให้ตัวเองสักหน่อย สุดท้ายก็ก้มลงปลดกระดุมชุดนอนสีชมพูหวานให้เห็นเนินเนื้ออกอบอวบวับแวมเมื่อเตรียมตัวพร้อมแล้วการ์ตูนก็แกล้งทำเป็นเดินขยเกขเยกลากเท้าคล้ายคนเจ็บข้อเท้าเดินไปยังห้องพักรับรองก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกพี่ฉลามคะขอการ์ตูนเข้าไปได้ไหมเธอเอ่ยถามออกไปในขณะที่หัวใจก็เต้นแรงยิ่งขึ้นเมื่อคิดว่าแผนการขั้นต่อไปเธอจะทำอะไรบ้าง เข้ามาสิเสียงทุ้มดังขึ้นก่อนที่ประตูจะถูกเปิดออกดึกแล้วมีอะไรให้ผมรับใช้ครับคุณหนูตูนฉลามเอ่ยกึ่งประชดขณะที่หันหลังเดินนำเธอเข้ามาในห้องนอนของตนการ์ตูนเดินขยเกขเยกตามแผ่นหลังสูงไปริมฝีปากขบกันแน่นดวงตาจ้องมองพี่ฉลามอย่างใช้ความคิด จากนั้นดวงตาสวยก็วาวับขึ้นรีบก้าวเท้าเข้าประชิดด้านหลังชายหนุ่มพี่ฉลามรอด้วยสิคะอุ๊ยวายหญิงสาวแกล้งสะดุดขาตนเองคนถูกเรียกรีบหันกลับมารับเธอเข้าสู่อ้อมแขนได้ทันก่อนที่ร่างสวยจะล้มลงฟาดพื้นตูนตูนอยากจะมาให้รางวัลพี่ค่ะเอ่ยออกไปแล้วใบหน้าของเธอก็เห่อร้อนขึ้นอีกทั้งเนื้อตัวก็ร้อนวูบวาบอย่างประหลาด รางวัลอะไรฉลามถามกลับเสียงแหบพร่าพยายามข่มความรู้สึกพลุ่งพล่านภายในเนื้อนุ่มนิ่มที่แนบชิดอยู่กับเขากระตุ้นไฟปรารถนาที่ซุกซ่อนอยู่ในส่วนลึกวิ่งพล่านไปทั่วทั้งเรือนกายรางวัลที่พี่ฉลามช่วยตูนไว้วันนี้ไงค่ะเอ่ยจบเธอก็ยกมือขึ้นประคองใบหน้าหล่อเหลาเอาไว้ ด้วยหัวใจที่เต้นแรงราวกับจะทะลุออกมาได้ ฉับพลันนั้นเธอก็โน้มใบหน้าของเขาลงแล้วแต่ริมฝีปากของเธอลงที่ริมฝีปากของเขาอย่างรวดเร็วแผ่วเบาราวกับแมลงปอแต่ผิวน้ำการ์ตูนรู้ตัวไหมว่ากำลังทำอะไรอยู่ฉลามคำรามเสียงต่ำอย่างน่ากลัวดวงตาของเขาเข้มขึ้นอย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ทำเอาหัวใจของหญิงสาวเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม อีกทั้งเธอยังรู้สึกขนลุกซู่ขึ้นทั้งกายกะก็ให้รางวัลพี่ฉลามหญิงสาวตอบเสียงสั่นใบหน้าแดงก่ำรีบหลุบเปลือกตาลงซ่อนความอายเอาไว้ตายแล้วฉันจูบพี่ฉลามไปแล้วแต่ทำไมดูหน้าเขาเหมือนโกรธฉันมากอย่างนั้นแหละนี่ฉันทำอะไรผิดไปนี่ ให้จูบเป็นรางวัลค่ะการ์ตูนอธิบายต่อด้วยความซื่อเพราะกลัวเขาจะโกรธเอาจูบเหรอเมื่อกี้เขาไม่เรียกจูบหรอกนะแบบนี้สิถึงจะจูบสิ้นคำใบหน้าหล่อเหลาก็โน้มเข้าใกล้แล้วกดแนบริมฝีปากร้อนระอุลงทาบทับกับริมฝีปากเธอเขาค่อยๆคลึงเบาๆไปตามริมฝีปากฉ่ำน้ำของหล่อนแล้วค่อยๆเพิ่มความหนักหน่วงลึกล้ำยิ่งขึ้น อึกอื้อการ์ตูนเสียงครางครางลึกในลำคอรู้สึกวูบโหวงขึ้นคล้ายกับว่ากำลังถูกเขาดูดกลืนลมหายใจเมื่อเขาชำแรกปลายลิ้นร้อนสู่โพรงปากเธอทำเอาเธออ่อนเปลี้ยอย่างที่ไม่เคยเป็นฉลามตวัดปลายลิ้นเกี่ยวรัดผัวพันปลายลิ้นเล็กดูดกลืนความหอมหวานจากหญิงสาวอย่างหนักหน่วง การ์ตูนที่ถูกจูบเป็นครั้งแรกทั้งริมฝีปากและลิ้นร้ายของเขาทำให้เธอรู้สึกตัวเบาหวิวคล้ายกับลอยละล่องอยู่บนเมฆร่างกายเธออ่อนเปลี้ยลงเอนลงช้าๆจนร่างของทั้งสองกอดก่ายกันบนพื้นอืมหญิงสาวส่งเสียงครางออกมาแผ่วเมื่อเขาละจูบออกแล้วเลื่อนริมฝีปากร้อนชาลงที่ซอกคอขาวผ่อง ปลายลิ้นร้อนของเขาไล้เลียที่ติ่งหูทำเอาเธอขนลุกเกลียวขึ้นทั้งกายร่างสถานเกร็งด้วยความเสียวซ่านจนต้องเปล่งเสียงออกมาพี่ฉลามอื้อเสียงเรียกของเธอดังแทรกเข้าไปในโสตประสาทของเขาสติสัมปชัญญะของฉลามถูกกระตุ้นให้รู้ตัวขึ้นมาเขาจึงรีบห้ามใจตนเองไว้หยัดกายขึ้นพร้อมกับประคองหญิงสาวให้ลุกขึ้นนั่ง การ์ตูนใครบอกเธอให้อ่อยพี่แบบนี้ฉลามเอ็ดคนตัวเล็กเสียงเข้มใบหน้าเขาแดงก่ำทั้งโกรธทั้งพยายามข่มความต้องการที่เกิดขึ้นภายในจนเจ็บปราที่กึ่งกลางกายเขาจะทำผิดต่อการ์ตูนและคุณศาสตราไม่ได้วะวีนาการ์ตูนตอบเสียงเบาใบหน้าของเธอยังคงเห่อร้อน อีกทั้งความรู้สึกวับหวามเมื่อครู่ยังคงไหลเวียนไปทั่วทั้งกายทำให้เธอไม่กล้าเงยหน้าขึ้นสบตาเขาเลิกคบคิดไม่ผิดจริงๆคุณหนูการ์ตูนที่ทำอะไรไม่เป็นแม้แต่จูบยังจูบไม่เป็นมีหรือจะคิดเรื่องวางแผนเข้าห้องผู้ชายใช้จูบเป็นรางวัลแบบนี้ได้ เลิกคบไม่ได้การ์ตูนรีบน้าวขึ้นด้วยตกใจตูนเป็นคนขอร้องให้วีนาช่วยคิดแผนจีบพี่ฉลามเองขยะโกรธเลยนะคำพูดของเธอทำให้ฉลามชะงักไปหัวใจกระตุกวูบอีกหนเมื่อกี้เธอพูดอะไรนะจีบพี่เหรอการ์ตูนรีบพยักหน้ารับรัวๆในเมื่อแผนของเพื่อนสาวล่มไม่เป็นท่า เธอก็จะสารภาพออกมาให้หมดตามแบบฉบับของเธอนี่แหละใช่ค่ะจีบพี่ฉลามเพราะตูนรักพี่ฉลามไม่อยากให้พี่ฉลามแต่งงานกับคนอื่นตูนอยากอยู่กับพี่ฉลามแบบนี้ไปตลอดชีวิตหญิงสาวพูดโดยไม่หยุดพักหายใจแม้แต่น้อยฉลามมองเข้าไปในดวงตาของเธออย่างลึกล้ำความดีใจถาโถมเข้าใส่เขาจนสมองขาวโพลนไปหมด การ์ตูนมองเขาตาแป๋วยิ่งเห็นเขานิ่งไปเธอก็ยิ่งร้อนใจจึงร้องขึ้นว่าพี่ฉลามพี่ฉลามได้ยินไหมว่าตูนรักพี่ฉลามรักมากจนไม่อยากให้พี่ตูนไปเธอยังพูดไม่ทันจะถึงประโยคสุดท้ายเป็นของคนอื่นร่างของเขาก็ถูกเขารวบเข้าไปกอดอย่างแนบแน่นพี่ก็รักตูน ไม่ใช่รักอย่างพี่ชายน้องสาวแต่รักอย่างคู่รักที่อยากจะใช้ชีวิตร่วมกันไปจนตายเสียงทุ้มเอ่ยบอกรักข้างหูเธอการ์ตูนยกมือขึ้นกอดตอบเขาไม่รู้ว่าทำไมจู่ๆน้ำตาก็ไหลออกมาสิ่งที่เขาทำให้เธอในทุกๆวันล้วนแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขารักและห่วงห่วงเธอมากแค่ไหน แต่เธอกลับไม่เคยรับรู้ถึงความหมายที่แท้จริงของมันจนกระทั่งวันนี้ฉลามคลายอ้อมกอดออกแล้วเอ่ยสั่นว่าแต่พี่ยังดีไม่พอสำหรับการ์ตูนคำพูดนี้ของเขาทำเอาใจเธอหายวาบส่ายหน้าปฏิเสธรัวไม่นะคะพี่ฉลามดีที่สุดสำหรับการ์ตูนแล้วพี่รู้ตัวว่าเป็นแค่คนอาศัยใบบุญของพ่อตูน รอพี่หน่อยได้ไหม ให้พี่เรียนจบพี่จะรีบสร้างเนื้อสร้างตัวให้ดีพอรวยพอที่จะขอการ์ตูนแต่งงานได้อย่างสมเกียรตินะการ์ตูนจะรอการ์ตูนพยักหน้ารับทั้งน้ำตาฉลามประคองใบหน้าสวยเอาไว้แล้วใช้นิ้วกรีดน้ำตาออกจากแก้มเนียนพลางบอกเธอด้วยน้ำเสียงอบอุ่นว่า หากระหว่างนี้มีใครที่ดีกว่าพี่และตูนอยากจะรักเขาพี่ก็ไม่ห้ามตูนไปเขาพูดยังไม่ทันจะจบประโยคก็ถูกนิ้วเรียวแตะลงที่ริมฝีปากให้หยุดพูด ตูนจะรักใครได้อีกละค่ะจะมีใครที่ทั้งเรียนเก่งกีฬาเด่นหน้าตาดีหุ่นเฟิร์มแถมเป็นคนดีแบบพี่ฉลามพี่ฉลามทำตัวเองให้มาตรฐานสูงเพียงนั้น ชาตินี้คงไม่มีใครทำได้เท่ากับพี่ฉลามของตูนแล้วค่ะชายหนุ่มดึงมือเรียวออกจากปากเขาแล้วประทับปากลงจูบเบาๆก่อนเงยหน้าขึ้นแล้วเอ่ยว่าไปเถอะก่อนที่เราจะแต่งงานกันคุณหนูการ์ตูนอย่าอ่อยฉลามแบบนี้อีกนะครับหากพี่อดใจไม่ไหวเผลอใจงับเอา มันจะไม่ดีนะครับปลาการ์ตูนอยากถูกฉลามงับจังเลยหญิงสาวทำตาวิบวับอย่างซุกซนฉลามรีบเอามือปิดตาคู่นั้นที่ทำเอาใจเขาสั่นสะท้านไปหมดแล้วใช้มืออีกข้างดึงเธอขึ้นจากนั้นก็รีบผลักออกจากห้องก่อนที่ตัวเองจะห้ามใจไม่ได้เอาละคืนนี้เล่นพอแล้วกลับห้องไปนอนได้แล้วครับพรุ่งนี้ต้องตื่นไปมหาลัยแต่เช้า ค่ะหลังจากคืนนั้นที่การ์ตูนสารภาพรักกับฉลามความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็แนบแน่นยิ่งขึ้นจนไม่มีช่องว่างให้คนอื่นเข้ามาแทรกแซงได้แม้แต่ธัญญาเองก็ต้องพ่ายแพ้ให้แก่ความรักของทั้งคู่แต่ความรักที่เกิดขึ้นนี้พวกเขาทั้งสองมิอาจเปิดเผยให้ครอบครัวรู้ได้ เขาทั้งคู่กลัวว่าคุณศาสตราและคุณสายพินอาจไม่ยอมรับเรื่องนี้ดังนั้นการ์ตูนจึงรอให้ตนเองเรียนจบปริญญาตรีเสียก่อนและพี่ฉลามเองก็ออกไปทำงานในตำแหน่งวิศวกรที่บริษัทอื่นเพื่อเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวตามคำสัญญาที่ได้ให้ไว้กับการ์ตูน ติ่งเสียงกริ่งแมสเสจจากโทรศัพท์ดังขึ้นการ์ตูนที่กำลังวุ่นวายอยู่กับการเตรียมจัดงานวันเกิดครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีของเธอก็รีบวางมือจากงานตรงหน้า แล้ววิ่งมาดูโทรศัพท์หน้าจอโทรศัพท์ปรากฏชื่อผู้ส่งฉลามงับการ์ตูนยิ้มพรายออกมาเธอเฝ้ารอโทรศัพท์จากเขาตั้งแต่เช้าวันนี้นอกจากจะเป็นวันเกิดเธอแล้ว พี่ฉลามยังสัญญาว่าจะกลับมาฉลองวันเกิดและร่วมแสดงความยินดีที่เธอเรียนจบ จากนั้นก็จะบอกเรื่องของพวกเราให้พ่อแม่รับทราบ Happy Birthday นะครับขอให้น้องตูนของพี่สุขภาพแข็งแรงมีความสุขที่สุดในสามโลกคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาแล้วพี่จะรีบกลับไปหานะครับสุดที่รักของพี่ฉลาม ข้อความของเขาส่งมาเพียงสั้นๆเท่านั้น การ์ตูนคาดว่าขณะนี้เขาคงกำลังขับรถมาจากบริษัทที่จังหวัดกาญจนบุรีกว่าจะถึงบ้านที่กรุงเทพก็คงจะดึกๆหน่อย ตอนนี้เย็นมากแล้วด้วยหน้าฝนอีกต่างหากไม่รู้ว่าถนนจะลื่นไหม ดังนั้นด้วยความเป็นห่วงการ์ตูนจึงไม่อยากโทรไปรบกวนสมาธิเขาในขณะที่ขับรถ เธอจึงส่งเป็นเมสเสจตอบกลับไปว่าการ์ตูนจะมีความสุขที่สุดเมื่อพี่ฉลามกลับมาหาการ์ตูนอย่างปลอดภัยขับรถระวังด้วยนะคะการ์ตูนเป็นห่วงรักและคิดถึงมากปลาการ์ตูนแก้มป่องคุณหนูครับเก้าอี้กับโต๊ะอาหารตั้งที่ริมสระเรียบร้อยแล้วนะครับ คนรับใช้ชายเดินเข้ามารายงานหญิงสาว การ์ตูนจึงเงยหน้าขึ้นจากโทรศัพท์แล้วตอบกลับไปว่าขอบคุณค่ะลุงแล้วนายแดงติดไฟประดับเสร็จหรือยังคะเธอถามถึงคนงานชายอีกคนซึ่งเธอได้มอบหมายหน้าที่ให้ช่วยกันทำกำลังทำครับคุณหนูออกเดี๋ยวอีกสักพักฉันจะออกไปดู เมื่อรายงานความคืบหน้าเสร็จแล้วคนงานชายก็ล่าถอยกลับไปการ์ตูนกำลังจะเดินไปดูเหล่าแม่ครัวที่กำลังเตรียมอาหารในครัวคุณสายพินก็เดินออกมาเสียก่อนในครัวเรียบร้อยดีจ๊ะนางสายพินเอ่ยขึ้นอย่างรู้ใจหญิงสาวเป็นอย่างดีงานวันเกิดปีนี้ของคุณหนูเธออาสาดูแลอาหารและเครื่องดื่มให้ ขอบคุณค่ะแม่พินมีแม่พินอยู่ในบ้านอะไรอะไรก็เรียบร้อยไปหมดเลยการตูนเข้าไปสวมกอดเอวสตรีสูงวัยอย่างออดอ้อนเรื่องเล็กน้อยเท่านี้เองนะเต็มใจช่วยคุณหนูค่ะตอนนี้เพื่อนๆคงจะทยอยกันมาแล้วนะว่าคุณหนูขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัวสวยๆมารอรับเพื่อนๆดีกว่าค่ะ แม้รู้ใจตูนอีกแล้วแบบนี้ตูนรักตายเลยงั้นเดี๋ยวตูนขึ้นไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดก่อนนะคะหญิงสาวคลายมือออกจากเอวนางพินแล้ววิ่งขึ้นไปยังห้องนอนของตน โดยมีสายตาของนางพินมองตามไปจนลับตาอย่างรักใคร่ไม่ต่างจากลูกสาวแท้ๆของตน